ท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องนี้
เพราะเดี๋ยวพ่อมันก็พูด
น่าสนใจมาก นะครับที่จังหวัดลำปาง
ก่อนดีกว่า
พ่อเลี้ยง ข่มขืนลูกเลี้ยงอายุ 14 ปี ท้อง 5 เดือนนะครับ ส่วนแม่ก็โน่นไปรับจ้างเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ อยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องนี้เราลงมาตามกันครับน่าสนใจมาก
ครับวันนี้นะครับมีคุณแม่นะครับเป็น call center นะครับทักมาขอให้ผมช่วยนะครับมาช่วยลูกเนี่ยซึ่งลูกของคุณแม่เนี่ยอายุ 14 นะครับนะแม่เนี่ยไปทำงานเป็น call center ที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ทิ้งลูกไว้เนี่ยอยู่กับสามีของตัวเองแต่สามีเนี่ยกลับข่มขืนน้องนะครับตอนนี้ ทราบข้อมูลมาว่าท้อง 5 เดือนแล้วนะแต่ไม่พอระหว่างที่น้องท้องเนี่ยกลายเป็นว่าสามีเนี่ยเอาน้องมาเป็นเครื่องมือนะครับรีดเงินแม่ให้แม่เนี่ยโอนตังมาให้นะแล้วก็ขู่แม่ด้วยว่าถ้าไม่โอนเงินให้หรือเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับตำรวจจะทำให้น้องเนี่ยท้องไม่มีพ่อแล้วก็จะโพสต์เนี่ยโซเชียลประจานน้องด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยแม่เขารู้สึกว่ามันทนไม่ไหวที่ทนไม่ไหวหลักๆก็คือ ตัดช่องทางการติดต่อ ของแม่กับน้องนะครับซึ่งทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงกลัวจะเอาน้องเนี่ยไปทำอะไรอย่างอื่นนะแล้วก็ในส่วนของทางพ่อเลี้ยงเนี่ยก็มีการอ้างนะครับว่าเอ้ยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพราะว่า กูได้จดทะเบียนกับน้องแล้วนะโดยมีผู้ใหญ่เนี่ยรับรองนะครับซึ่งทุกคนตั้งคำถาม มันทำได้หรือ นะครับน้องอายุ14ท่านทำได้ยังไงแล้วเรื่องนี้มันคือต้องช่วยอะถ้าไม่ช่วยไม่ได้มันจะต่อไปเนี่ย ถามว่าถ้าน้องเนี่ยเขาท้องออกมาแล้วมีลูกเป็นผู้หญิงเนี่ยถามว่าไอ้พ่อเลี้ยงเนี่ย จะปล่อยลูกไหม นะครับคือว่าตอนนี้ไอ้ตัวของพ่อเลี้ยงเองเนี่ยก็ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรเลยนะครับนะแม่เขาฝากน้องไว้กับท่านให้ท่านดูแลแต่ท่านเนี่ยกลับกระทำชำเราน้องและเอาน้องเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินของท่านนะซึ่งวันนี้ผมก็ประสานไปทางหลายท่านนะครับประสานไปทางท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคม วันนี้ทางท่านพมจ.ก็มาช่วยเหลือนะครับมีทางบ้านพักเด็กนะครับลำปางก็มาช่วยเหลือทางท่านผู้กำกับนะทางท่านผู้การจังหวัดลำปางผมก็ได้พูดคุยกับท่านซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางพม.ทางบ้านพักเด็กก็จะกำลังไปเดี๋ยวกำลังจะบุกไปช่วยน้องกันนะครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ระยะเวลานานหรือยังอะคะที่เขาเรียกเงินแม่แล้วแม่ได้โอนให้บ้างไหมคะพี่
แม่มีสลิปส่งให้ผมเยอะมาก
ค่ะ
นะครับนะที่ผมดูประมาณ 3-4 หมื่นได้นะครับแต่ในระยะเวลาที่แม่เก็บข้อมูลส่งมาให้ผมเนี่ยอยู่ประมาณ2
ค่ะ
อาทิตย์
ค่ะ
นะครับซึ่ง ได้ข้อมูลค่อนข้างเยอะมีทั้งใบฝากครรภ์นะครับก็เขียนชัดเจนว่าน้องเนี่ยอายุ
ค่ะ
14นะครับแต่คนที่เขียนว่าลงชื่อเป็นสามีเนี่ยอายุ 35เนี่ยผมถึงหาว่าเฮ้ยมันได้เหรอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะก็วันนี้ก็ต้องไปช่วยน้องนะครับ
ค่ะ แล้วในละแวกบ้านไม่มีญาติหรือมีอะไรใครคอยช่วยดูแลน้องเลยเหรอคะพี่
ตอนนี้ในตัวของคุณแม่เองเขาก็ไม่ได้อยู่กับน้อง
ค่ะ
นะเหมือนที่บอกแม่เขาเป็น call center ก็
อืม
อยู่ที่ต่างประเทศถ้าจะกลับก็ต้องใช้เงินประกันตัวเองแต่ในส่วนของแม่เนี่ยผมก็พูดตรงนี้นะว่าแม่ก็ทำไม่ถูกผมก็ว่าแม่เหมือนกันนะครับคืออันเนี้ย
ค่ะ
ผมก็แยกแยะเป็นเรื่องๆในส่วนของแม่ที่ไปอยู่เป็นแก๊ง
อืม
call center หลอกคนอื่นนะแล้วก็ไม่สามารถกลับมาช่วยลูกได้แล้วลูกก็ตกในชะตากรรมที่มันลำบากมันก็เป็นเวรกรรมที่เขาต้องเผชิญ
ค่ะ
นะแล้วถ้าเขาทำผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องดำเนินการกับเขานะครับนะในส่วนของทางเด็กผมมองว่าน้องไม่ผิด
ค่ะ
น้องไม่เกี่ยวข้องแต่น้องกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วถ้าเราทิ้งน้องไว้แบบนี้นะมันจะเป็นความวิปริตในสังคมอย่างหนึ่งนะครับนะในส่วนของพ่อที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่ได้รับบทลงโทษอะไรต่อไปเรื่องแบบนี้ก็อาจจะเกิดในครอบครัวของน้องในอนาคตอีกก็ได้หรือในส่วนของตัวลูกที่จะเกิดก็ได้นะครับนะวันนี้ก็ต้องช่วยกัน
หลังจากที่มีการประชุมหารือกันแล้วก็ คณะทั้งหมดจึงรีบไปที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ก็พบพ่อเลี้ยงอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนอน ก็พบเด็กหญิงเอ นะครับโดยมีชาวบ้านมามุงดูในการทำงานของเจ้าหน้าที่จำนวนมากตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้อธิบายเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นว่า ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยได้รับการร้องเรียน จากคุณแม่ขอความช่วยเหลือบุกเข้ามาช่วยเหลือลูกสาวในบ้าน พักหลังดังกล่าว เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและพม.จังหวัด ลำปางได้นำตัวเด็กหญิงเอขึ้นรถยนต์ไป นะครับเพื่อที่จะนำไปดูแล ส่วนพ่อเลี้ยง หื่น เนี่ยคนนี้ครับ ก็จำเป็นต้องปิดหน้าหน่อยนะครับก็ยอมรับแหละครับให้กับความร่วมมือตำรวจ ในเบื้องต้นก็รับว่าได้กระทำจริง แล้วก็ได้ทำถูกต้องตามกฎหมายไปจดทะเบียนแล้วด้วย โอ้ นะครับ ลูกเลี้ยงอายุ14พ่อเลี้ยงอายุ30กว่าไปจดทะเบียน ทางอำเภอก็ให้จดได้ยังไงเนาะ แล้วจากการสอบถามญาติๆของพ่อเลี้ยงเขาก็เล่าว่าเมื่อเดือนสิงหาคม ปี66แล้ว ทั้ง3คนพ่อแม่ลูก เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่มาขออาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง จนถึงเดือนพฤศจิกายน ฝ่ายแม่ก็ไปทำงาน ยังประเทศเพื่อนบ้าน น่าจะไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ปล่อยลูกสาว ให้นอนกับพ่อเลี้ยงในห้องเดียวกันนะ แล้วอะไรมันก็จะเกิดขึ้น นี่ทางชาวบ้านทางญาติเขาก็ไม่พอใจนะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวด้วย นี่อันนี้เรื่องของ ทาง คุณแม่ร้องเรียนให้กันจอมพลังมาช่วยนะครับ คุณกันเองเขาก็บอกว่าคุณแม่นี่ทำไม่ถูกนะ ก็ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ทำผิดกฎหมาย ถ้าเข้ามาก็ต้องถูกจับก่อน หาเงินมาประกันตัวก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องติดตามกันว่าคุณแม่จะกลับมาไหมนะครับ เพราะว่าคุณแม่นี่ก็ถูกข่มขู่เอาเงินจากพ่อเลี้ยงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ควบคุมตัวพ่อเลี้ยงส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีเพื่อ